สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เข้าครัวครับวันนี้แกงส้มขาหมูครับใส่ใบชะมวงครับ วัตถุดิบใส่อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะ ลงไปในคลิปนะครับ
เว้ยยั่วๆจ้าเบิ่งติล่ะ แบบควันแบบ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเด้อโอ้ยฮ้อน ขากีครับเฮ็ดเองกินเองวันหยุดโอ้โห เบิ่งเด้อ อืม อุ้ยฮ้อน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  สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย จวดก็ลองข้อเลยครับ เอ๊ะเอ๊ะ มาลองเบิ่งต้มขากีครับ สุดยอด เยี่ยม ครับ ต้มแล้วจะก็จะออกประมาณนี้นะครับ เปื่อยๆเยื่อยๆครับ อืม ขอลาไปกินข้าวกันเด้อครับสวัสดีครับ